สวัสดีครับ อยู่ผม NatKhammin Gaming ฮะ กับ V-LOG อ๊อกไปเที่ยวนะฮะ อี พี พิเศษ ไม่พิเศษอะ อี พี เดิมอีกแล้วนะฮะ กับไปดูมวยปล้ำไทย Set-up อี พี ที่ สิบสอง นะครับผม Set-up นะ ก็จัดกันวันเสาร์ที่ สิบแปด สิบแปด มีนานะฮะ ก็คือวันนี้แหละนะฮะ ช่วง หกโมงเย็น ซึ่งตอนนี้ผมอยู่บนรถนะฮะ รอที่จะไปนั่นแหละนะฮะ รถมาช้าไปหน่อยนะ <laughs> นะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม ตอนนี้ก็นี่กำลังรอออกเดินทางนะฮะ อยู่จุดเดิมนะที่เดิมที่เก่านะฮะ ซึ่งมวยปล้ำไทย อี พี นี้นะฮะ อี พี ที่ สิบสอง นะ ก็มีไอดอลด้วยนะฮะ รวมไปถึงมีไลฟ์สดด้วยนะฮะ ที่ Set-up เองนะฮะ ก็ใครที่แบบว่ามีเวลานะฮะ มีเวลาก็คือลองเคลียร์โปรแกรม คือแบบว่าต้องลองดูสักครั้งหนึ่งอ่ะ แน่นอนว่าใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เอ อี ดับเบิลยู หรือว่าค่ายอะไรพวกเนี้ยอาจจะไม่ได้มีโอกาสมาที่เมืองไทยนะ แต่ว่าพอบ้านเรามีมวยปล้ำไทยที่เป็นเวอร์ชันเวทีก็อยากให้ลองมาสักครั้งหนึ่งนะครับผม ระหว่างนี้ก็คือเราก็รอเวลานั่นแหละนะฮะ ตอนนี้เพิ่งจะสี่โมงเองนะฮะ นี่สี่โมงนะฮะ ไม่รู้เห็นนาฬิกาป่ะนะ นั่นแหละ ประมาณสี่โมงนะฮะ ก็ประตูที่นู่นเปิด หกโมงนะฮะ ก็มีเวลาอีกสองชั่วโมงนะฮะ ระหว่างนี้ก็คือเราก็น่าจะนั่งรถนั่นแหละไปนะฮะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะฮะ อ่ะ เต็มที่ชั่วโมงครึ่งแล้วกัน เพราะลาดพร้าวก็ขึ้นชื่อลือชาเรื่องรถติดอยู่แล้วนะ ก็ประมาณชั่วโมงครึ่งนะฮะ จริงๆวันนี้อีกอย่างหนึ่งคือผมกะไว้ว่า กะไว้ว่าผมเองอาจจะไปงานไอดอล <laughs> นะฮะ แต่คิดไปคิดมาแล้วโอ้โห มันคนละที่กันเลยนะฮะ แล้วมันต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทางนานนะ ก็เลยคิดว่าไม่ไปละกันนะฮะ แล้วเดี๋ยววันอื่นๆค่อยไปอีกทีหนึ่งละกันนะฮะ ก็ระหว่างนี้ก็น่าจะต้องรอรถอีกสักแป๊บหนึ่งแหละนะฮะ ระหว่างนี้ก็กับใครที่ชื่นชอบซีรีส์ Vlog นะฮะ ฝากกันไปด้วยครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับผม ก็รอนั่นแหละ รอไปแล้วกันนะฮะ ระหว่างนี้ก็ let's go กันเลยฮะ
One hour later.
เงียบ มาถึงแล้วนะฮะ ถึง เอ็ม อาร์ ที ลาดพร้าวแล้ว แต่ยังไม่ถึง <laughs> นะฮะ เพราะว่าเราต้องเดินต่อไปอีกลาดพร้าวสิบแปดมั้งนะฮะ โอ้โห ทำไมกล้องมันมัวจังวะนะฮะ มาก็ อ่า เรียกว่ายังไงดีล่ะ เพราะว่าตอนนี้คือ เรียกว่ายังไงดีนะ นึกก่อน พยายาม พยายามนึกก่อน อ๋อ วันนี้นะฮะ ก็เหมือนประมาณแบบว่ามีทั้งหมด หก แมตช์ด้วยกัน หก แมตช์กับ หนึ่งโชว์ไอดอลนะฮะ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปว่าเดี๋ยวเราจะไป จริงๆ คือใน Set-up ก็มีไลฟ์สดอยู่แล้วใช่ไหมเผื่อเราที่จะแบบว่าเผื่อเราที่จะดูไลฟ์สดนะฮะ ก็อาจจะมีแบบ ช็อตสำคัญสำคัญใน V-log นี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีหรือมีน้อยยังไงต้องขออภัยไว้ก่อนเลย เพราะว่ามันก็มีไลฟ์สดด้วยแหละนะฮะเผื่อแบบว่าใครอยากดูใครอยากอะไรอย่างนี้ก็ ไปดูกันได้ที่ไลฟ์สดนะฮะ ของ Set-up นะครับผม ระหว่างนี้เรารีบเดินฮะ เพราะว่าปวดฉี่ฮะ <laughs> อยากเข้าห้องน้ำแล้วนะฮะ รีบเดินรีบเดินนะครับผม เดี๋ยวใกล้ถึงแล้วแหละนะฮะ ไป
A few minutes later.
เงียบ เข้ามาแล้วนี่นะฮะ สปอนเซอร์วันนี้นะฮะ มีนี่ ซูมตรงนู้นก่อนเลยนะ พี่แซนเดมอนแมนมวยปล้ำนะฮะ วี อาร์ Wrestling นะฮะ Family บี เจ เจ ทู เขา Wrestling นะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของไทยไฮเปอร์เลเวลแม็กนะฮะ เซไซ นะฮะ แล้วก็อันนู้นมาสะ ตาคาดาชินะฮะ แชมป์ แหละนะฮะ แล้วก็มี อันนู้นน่าจะลุงหมิวหรือเปล่า ผมไม่มั่นใจนะว่าใครนะฮะ ในไอดอลเนี่ย นะฮะเผื่อใครจะเคลม airtime อะไรอย่างงี้สามารถเคลมได้นะฮะ แล้วก็ อ่ะ เอาให้ชัดๆไปหน่อยแล้วกันนะ เจ็ดศูนย์แมนยู โอ้โห ขยี้ได้อีกนะฮะ ก็ระหว่างนี้ก็ ทาง Set-up ก็มีไลฟ์แล้วนะครับผมนะ วันนี้คนค่อนข้าง ก็ถือว่าหนาหูหนาตาอยู่พอสมควรนะ วันเสาร์ก็จริงนะครับผมนะ บางคนอาจจะหนีไปงานไอดอลฮะ แต่ลืมไปลืมไปเหมือนกันฮะว่าวันนี้ก็มีไอดอลเหมือนกันนะฮะนะฮะ นะครับผมปะเผื่อใครจะมาดูในวันเสาร์นะฮะ ก็มีไลฟ์ด้วยนะครับผมใครจะมาดูนะ แล้วก็นี่ รู้สึกว่า เขามีโปรโมทด้วยมั้งเนี่ยนะฮะ เผื่อใครจะไปดู WrestleMania นะฮะ นี่ มี Watch Party นะฮะ WrestleMania นะฮะสามสิบแปดนะฮะ โรมันกับพี่รี่โคดี้นะฮะนี่ ก็ลองไปจองตั๋วกันได้นะฮะมี คิว อาร์ code นะเผื่อใครจะไปแบบว่า นะฮะ Watch Party นะฮะกับทางด้านของ Set-up นะฮะ ก็ ก็ไปรับชมกันได้นะครับผมนะฮะระหว่างนี้ก็รอมวยปล้ำมานะฮะอีกสักสิบนาทีแหละนะฮะก็น่าจะได้เริ่มกันแล้วนะครับผม นะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง TikTok และ Facebook แล้วนะอย่าลืมไปติดตามกันด้วยล่ะครับ โอ้ย อ่าอ่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ ย
ห้านาที five minutes pass five minutes pass.
โอ้ย โอ้โอ้ย โอ้ย โอ้โอ้ย superkick ปาร์ตี้ โอ้ยยังยัง เอ้ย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 โอ้ โอ้ยเอายังยังยังโอ้ย ยังยังยังโอ้ย โดนเหมือนเดิมเปล่า เอาเอามัวแต่เก๊กโอ้ยโอ้ย
รับของรับนี่ของถังจากฟ้า คิดถึงคนบนฟ้าเลยทีเดียว กลับเชียงไฮ้ไป
<laughs>
แล้ว มีคนยืนอีก
อ่ะนอนนอนเออ
อุ้ยทำไรทำไร
ทำไร moonsault เอ้ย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  โอ้ โอ้ย โอ้ยกดกด one two โอ้ย This is awesome. This is Awesome! This is awesome!
เดี๋ยวเรื่องเจ้ากับหมูกระทะยังไม่จบดีกว่า
มันเป็นเฮียอะไรไปตาน
โอ้ย เอาอะไร เอาอะไร เออ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ โอ้ย
ไอ้นี่เหรอ
โอ้ no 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 โอ้ย F ไอ F ไอเหรอ F F F โอ้ยโอ้ย Holy shit Holy shit
ข้าง
โอ้โอ้ยโอ้ยตกตกก็แค่หักเอ้ากดแล้ว one two three
และผู้ชนะแอน
โอ้ยโอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ้าเอตัวเองโอ้ยเอาอาจารย์เอเอ้ยเอ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอากรรมการไม่ห้ามหน่อยนะเอ้ยจ้าเอเบบีโอ้ยเอ้ยโอ้เอ้ยโอ้ย The Shield กัปปา The Shield เอออ๋อพระพระเพชรดิกีโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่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  Oh no Oh no เอ้ยเออเออเออมันลุมมาต้มกันแล้วมันลุมมาต้มเอ้ยโอ้ย
มีเล็บแล้วเหรอ
อ้ว
อย่าหยุมหัว
อย่าหยุมหัวโอ้ยเอา back suplex เอ้ยมามานี่จับโอ้ยเอ้ย double chokeslam chokeslam เอ้ยเสียนนเสียนนเสียนนเอาแล้วกรรมการ
อาจารย์อยู่ไหนเนี่ยอาจารย์
จานไปไหนจานโอ
เร็วไปอยู่
แท็กเอาแท็กไปก็ไม่มีโถนแล้วเอ้ยเอ้ยโอ้กระโด ดเอ้ย จาน เอ้ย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 เฮ้ยเพชรดีกีเหรอเพชรดีกีเอ้ย เอวกับปะเอวกับปะเอากรรมการ กรรมการนับหนึ่ง สอง สามเรียบร้อยโอ้ย โอ้อย่าบอกนะ
ระวังไปพร้อมนะครับ
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย ไม่เห็นอะไรเลย ลองหาอาแล้ว อา ซีวัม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  ซีวัมซีวัมโอ้โอ้อา
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
โอ้ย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 
เอาให้ถึงเอาให้ถึงสี่วัน
ซีวัมโอ้ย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 ยังมีมือ
โอ้ย
เร็ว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 
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เออ โอ้ มาแล้ว Final Cut โอ้ยยังอีกเหรอ เอาบิดมาเอ้ยโกดเหรอ one two three เออเอา เออเอ้ยเอ้ยเอ้ย เออพี่สุชาติเออเอ้ย โอ้ย ตะโกนทำไม โอ้โอ้ย เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีดีดีอุ้ย one two โอ้ย เอาแล้วมาเออสักออกคชิงฟินาเล่ one two three โอ้ยโอ้ยโอ้ย ชนะแล้วเว้ย โอ้ย โอ้ย
ผู้ชนะ อันดิว Set-up Undisputed twenty-four seven Champion พี่สุชา
เย้ เอาเซลวินกลับมา โอ้ โอ้เอาเอ้ย เฮ้ย กลับมาเป็นวินอีกครั้ง เย้ รับจ้าง รักก็จะบอกว่าไม่เคย โอ้ ไปค่ะพี่โซชา โอ้ โอ้ยบอง มามานี่เฮ้ยอย่าอย่าจ้าอย่าอย่าอย่า อย่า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  เฮ้ยอย่าบอกนะโอ้ โอ้เอา โอ้ โอ้ย เอา เฮ้ยเผาบอมเหรอเฮ้ยโอ้ยโอ้ย เอาแล้ว โอ้ยลุกมาอีกแล้วโอ้ยโอ้ยเต็มหลังอีกแล้ว ไม่ลาไม่จำโอ้ย Rainmaker one two three โอ้ยโอ้ยโอ้
ผ่านไปแล้วสิบนาทีแค่มินิผ่าน
โอ้ยบาติต้าบอม one two three โอ้ย เฮ้ยเตรียมโกงเตรียมโกงเฮ้ยเฮ้ยโอ้ โอ้โอ้ยอะไรอะโกงโอ้ โอ้ยโอ้ย ต่อยหน้ากันเองเออเออ ดอบคิงลงไปเออ บังโกบัสเตอร์ โอ้ โอ้ โอ้เออเอ้ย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  โอ้เออ เออเออ เอ้ยเอ้ยเอาแล้วเอ้ย มาจามิงโอ้ ซีดีที กดแล้ว โอ้ one two โอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้ โอ้ เฮ้ยโอ้ย one two three โอ้ โอ้ย โอ้ย
ผู้ชนะแอนนิ Set-up Thailand Open Champion มาซาทาคาชิ
เงียบ จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับ Set-up อี พี สิบสอง นะฮะ ก็ ด้านบนเป็น เซกินะฮะของอากิระกุโระนะฮะก็คือเรื่องของนะฮะไอดอลนั่นเองนะฮะซึ่งขออนุญาตที่จะ ขออนุญาตที่จะไอ้นี่แล้วกันนะฮะ เรื่องไอดอลเราอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับผม นะ ระหว่างนี้ก็มี นี่สินค้านะฮะของ นะครับ ขออภัย มีสินค้าของ Set-up ด้วยนะฮะ มีบัตร อี พี พิเศษ อี พี หน้านะฮะแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นของเล่นของ ที เอ็น อาร์ Toy นะครับผม นะ ระหว่างนี้ก็ ข้างบนก็จะน่าจะประมาณนี้นะฮะ ก็ โอ้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะขออนุญาตที่จะออกมาก่อนแล้วกัน นะฮะ ก็มี อีเวนต์อีกทีก็น่าจะช่วงเดือน พฤษภาหรือเปล่านะฮะ ก็น่าจะพฤษภาแหละนะฮะไม่ก็เมษาพฤษภาช่วงเวลาประมาณนี้นะฮะ ก็เรียกว่าจบกันไปแล้วสำหรับอีเวนต์นี้นะฮะ ระวังรถ นะฮะ ก็ <coughs> ก็น่าจะประมาณนี้นะฮะสำหรับอีเวนต์นี้นะครับผมก็ โอ้โหถือว่า ก็แน่นอนนะฮะมาดูมวยปล้ำทีไรก็เสียงก็จะประมาณนี้ตลอดนะฮะสำหรับผมนะก็ใครที่ชื่นชอบนะฮะ ซีรีส์นี้นะฮะฝากกันด้วยฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับผมนะฮะอยากดูโชว์เต็มๆแบบ ชัดๆนี่ผมไม่มั่นใจว่าทาง ทาง Set-up เขาจะมีในส่วนของเป็นพิเศษหรือเปล่านะฮะเป็น เหมือนคล้ายๆตัดเพิ่มเติมหรือเปล่าเพราะแต่ก่อน ก่อนหน้าที่จะมีไลฟ์นี้ก็น่าจะแบบว่า มีภาคมีอะไรพวกนี้แต่พอมา อี พี ที่แล้ว อี พี สิบเอ็ดนะฮะไม่มีนะครับผมอาจจะมีละมั้งนะฮะฟุตทง footage อะไรนะฮะก็ติดตามกันที่ช่องกันได้นะครับผม <coughs> เสียงไม่มีเลยนะฮะ ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะฮะ <laughs> เมื่อกี้ เมื่อกี้เหมือนน้องอากิระคุโระนะฮะผมไม่มั่นใจว่าใครนะบอกว่าโอ้ยโชว์สนุกมากเลยนะฮะยอดเชกิไม่เอาแล้วก็ได้นะฮะแต่ว่าขอเป็นแบบ <laughs> มาบ่อยๆแล้วกันเออเออก็นะตามนั้นนะฮะก็ถือว่าโชว์สนุกนะฮะก็ น่าจะรู้กันรู้ผลกันแล้วแหละนะฮะยังไงก็ ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครว่างนะช่วงแบบ คืนวันเสาร์นะฮะหกโมงหกโมงครึ่งนะฮะติดตามที่เพจ Set-up ได้นะครับผมก็จะมีในส่วนของ แมตช์มวยปล้ำมันๆให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนั่นเองนะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้านะฮะคลิปหน้าจะเป็น V-log ไปไหนนะรอดูกันนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะฮะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับผม <coughs> บ๊ายบายนะฮะ
เต็มพอดีได้พอดี โอเคดีมาก ได้แล้ว
ขอบคุณครับ